มาแล้วเจ้า สูตรข้าวมันไก่สำหรับทำขายนะเจ้า ใครอยากจะเปิดร้านขายข้าวมันไก่ ดูคลิปนี้จบเปิดได้เลยนะเจ้า มีสอนทุกอย่างทั้งเรื่องน้ำซุปต้มไก่ หุงข้าว น้ำจิ้มนะเจ้า ไปดูเลยเจ้า ร้านข้าวมันไก่บางร้านเปิ้นก็จะบ่ต้มไก่ตึงตั๋วนะเจ้า เปิ้นจะใจ๊ไก่นอสอ หรือว่าน่องติดสะโพกนะเจ้า วันนี้แม่ต้อมใจ๊ห้าชิ้นนะเจ้า เอามาล้างขยำกับเกลือเพื่อล้างคาว แต่บางร้านเปิ้นก็จะใจ๊ไก่ต้มตึงตั๋วเลยเนาะ ถ้าหนังไก่มีขนไก่ติดเราก็ต้องดึงออกให้หมดนะเจ้า จะได้น่ากิน แล้วก็แม่ต้อมจะใจ๊โครงไก่สองโครงในการต้มน้ำซุปนะเจ้า เลาะเอาหนังไก่ติดๆมากับโครงไก่นะเจ้า เอาออกมาไว้เพื่อเจียวเอาน้ำมันไก่นะเจ้า ถ้าโครงไก่บ่มีหนังไก่ติดมา เราจะต้องซื้อหนังไก่มาต่างหากนะเจ้า สับโครงไก่ให้มันเป็นชิ้นน้อยๆหน่อยเนาะ เวลาเราเอาไปต้มน้ำซุปเนี่ย แล้วก็เวลาเราตักเสิร์ฟลูกค้า เราก็สามารถตักโครงไก่ใส่ในน้ำซุปไปตัวได้ เราจะลวกไก่สองนาทีนะเจ้า ก่อนจะนำไปต้มเป็นน้ำซุปเนาะ เพื่อให้เลือดหรือว่าไขมันไก่นะเจ้า ออกมา น้ำซุปเราจะได้ใส อ่า ครบสองนาทีแล้วก็เอาขึ้นมาพักไว้ก่อนนะเจ้า ตัวโครงไก่ก็เหมือนกันนะเจ้า เอามาต้มก่อนสองนาทีเจ้า วิธีนี้เคยมี เอฟ ซี บอกแม่ต้อมมานะเจ้า ว่าทำวิธีนี้แล้วน้ำซุปจะใส หลังจากนั้นเราก็จะเตรียมต้มน้ำซุปเนาะ ใช้รากผักชี กระเทียม พริกไทย ใบเตย ขิงแก่นะเจ้า รากผักชีก็เอามาตุ๊บๆให้มันแตกๆหน่อยนะเจ้า แล้วก็กระเทียมเนี่ยแม่ต้อมใช้กระเทียมจีนนะเจ้า กระเทียมกลีบใหญ่ แต่เอาตั้งกล้องอยู่นะเจ้า มีคนแย่งซีน อ่า ตั้งน้ำนะเจ้า เจ็ดลิตร ใส่เครื่องที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยนะเจ้า ปรุงรส น้ำตาลกรวด ผงปรุงรส เกลือป่นนะเจ้า ปิดฝาแล้วก็ต้มให้เดือดเลยนะเจ้า อ่า พอน้ำเดือดแล้วนะเจ้า เราก็จะเบาไฟลงหน่อย แล้วก็เอาไก่ลงไปต้มเลยนะเจ้า ใช้ไฟกลางค่อนไฟอ่อน ต้ม สี่สิบ นาทีนะเจ้า ต้มให้เดือดเบาๆเนาะ แม่ต้อมปรุงรสซีอิ๊วขาวเพิ่มไปแหมสามช้อนโต๊ะนะเจ้า ต้มไฟอ่อนนะเจ้า หนังไก่จะได้บ่แตก อ่า ต่อไปเราจะเจียวหนังไก่นะเจ้า เจียวเพื่อเอาน้ำมันไก่ ก็เอาหนังไก่ใส่ลงไป ใส่น้ำไปหน่อยนึง แล้วก็ใส่เกลือไปสักหยิบมือหนึ่งนะเจ้า เราจะเจียวหนังไก่ใช้ไฟกลางค่อนไฟอ่อนนะเจ้า เจียวจนกว่าน้ำมันไก่จะออกมานะเจ้า เราจะเก็บน้ำมันไก่เนี่ยเอาไว้ทาไก่ แล้วก็เอาไว้ผัดข้าวนะเจ้า พอครบ สี่สิบ นาทีแล้วนะเจ้า ก็เอาไก่ขึ้นมานอกในน้ำเย็นจัดอย่างนี้เลยนะเจ้า หนังไก่จะได้ตึงแล้วก็น่ากิน ช้อนเอาน้ำมันไก่ที่ลอยอยู่บนหน้าน้ำซุปนี่นะเจ้า เอาออกมาไว้ ก็เดี๋ยวเราจะเอาไว้ใจหุงข้าวเนาะ หลังจากนั้นก็ใส่โครงไก่ที่เราลวกไว้นะเจ้า ต้มต่อด้วยไฟอ่อน จริงๆจะใส่พร้อมน่องไก่เลยก็ได้ถ้าหม้อเราใหญ่นะเจ้า ซาวข้าวหอมมะลิหนึ่งกิโลนะเจ้า แล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำไว้ อันนี้จะเป็นกระเทียมจีนสับนะเจ้า ก็เดี๋ยวเราจะไปผัดข้าว หอมแดงสับ อันนี้เป็นกระเทียมไทย แล้วก็จะมีขิงแก่นะเจ้า ผัดขิงแก่กับน้ำมันไก่ที่เราเจียวได้ตะกี้นะเจ้า ผัดจนกว่าขิงเหลืองหอมเนาะ แล้วก็ใส่ กระเทียม แล้วก็หอมแดงลงไปผัดนะเจ้า ผัดไปเรื่อยๆจนกว่า กระเทียมกับหอมแดงจะเหลืองหอมนะเจ้า อ่า พอเหลืองแล้วเราก็เอาข้าวที่เราพักไว้นั่นน่ะ เอามาใส่ แล้วก็ผัด ผัดจนกว่าเม็ดข้าวมันจะ ขาวขาวขุ่นๆนะนะเจ้า ปรุงรส ผงปรุงรสนะเจ้า น้ำตาล เกลือป่น แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะเจ้า อย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะ ข้าวเราจะได้มีรสชาตินะเจ้า นี่นะเจ้า เพื่อมันออกขาวๆขุ่นๆอย่างนี้นะเจ้า แล้วเราก็ เอาใส่ในหม้อหุงข้าวนะเจ้า หม้อต๋ามบ้านเฮาเนี่ยมันจะหุงได้ประมาณ หนึ่งกิโลเนี่ยจะ จะ จะพอดีนะเจ้า ถ้านักกว่านี้ต้องใช้หม้อใหญ่ ใส่น้ำมันไก่ที่เฮาช้อนออกมาจากน้ำซุปนะเจ้า ใส่ลงไปเลย แล้วก็ใส่น้ำซุปไปในปริมาณที่เต้ากันกับที่เฮาหุงข้าวปกตินะเจ้า คนข้าวให้ทั่วนะเจ้า แล้วก็ใส่ใบเตยหนึ่งใบเนาะ ก่อนที่จะนำเข้าไปหุงนะเจ้า พอเราตักน้ำซุปไปหุงข้าวแล้วเนี่ย เราก็จะใส่ฟักหรือว่าหัวไชเท้าได้เลย ถ้าเราใส่ฟักหรือว่าหัวไชเท้าก่อนเนี่ย ข้าวที่หุงจะบูดแล้วก็เสียง่ายนะเจ้า พอไก่หายฮ้อนแล้วนะเจ้าก็จะเอาออกมาพักให้สะเด็ดน้ำ เอาเรียงไว้บนตะแกรงอย่างนี้นะเจ้า หลังจากนั้นก็ใช้น้ำมันไก่ที่เราเจียวไว้เนี่ย เอาทาให้ทั่วไก่เลยนะเจ้า ไก่จะได้บ่ดำแล้วก็สีสันจะน่ากินนะเจ้า ทาให้ทั่วเลยนะเจ้า อ่า หลังจากที่หม้อหุงข้าวเขาเด้งแล้วนะเจ้า ให้รอจนกว่าไอน้ำมันหมดไปนะเจ้า ก่อนที่เราจะเปิดฝาหม้อข้าวเนาะ แล้วก็เอาใบเตย เอาขิงออกนะเจ้า ใช้ตะเกียบซุยข้าวให้มันร่วนอย่างนี้เนาะ ข้าวจะเป็นเม็ดดีนะเจ้า บ่หัก การต้มเลือดไก่นะเจ้า ก็จะใช้น้ำซุป ต้มใส่ใบเตยแล้วก็ขิงลงไปตัวนะเจ้า มันจะช่วยดับคาว เราจะต้มเลือดไก่แค่เจ็ดนาทีนะเจ้า แล้วก็เอาออกมาได้เลย ส่วนไก่ทอดนะเจ้า ใช้ส่วนของสะโพกไก่นะเจ้า เอามาเลาะกระดูกออกเนาะ วันนี้แม่ต้อมใช้สองชิ้นนะเจ้า น้ำหนักอยู่ที่เกือบเกือบเกิ่งกิโลนะเจ้า เลาะกระดูกออก แล้วก็ตัดเกิ่งนะเจ้า เราจะหมักไก่ใช้แป้งทอดกรอบนะเจ้า ผงปรุงรส น้ำตาล ผงฟู ซีอิ๊วขาว น้ำมันพืช แล้วก็น้ำปูนใสนะเจ้า คลุกเคล้าส่วนผสมให้มันเข้ากันก่อนนะเจ้า แล้วเราก็จะเอาไก่ที่เราเลาะกระดูกไว้น่ะ เอาลงมาหมักนะเจ้า เราจะหมักไก่ไว้ประมาณสามสิบนาทีก่อนที่จะเอาไปทอดนะเจ้า ก็เดี๋ยวเราจะเตรียมทำน้ำจิ้มก่อนเนาะ อันนี้เป็นวิธีปอกขิงนะเจ้า ใช้จ้อนขูดขูดขูดอย่างนี้ง่ายเร็วแล้วก็ปลอดภัยนะเจ้า ปอกเสร็จเราก็ล้างให้สะอาดนะเจ้า ในส่วนของขิงก็จะใจนักหน่อย อันนี้เราจะซับขิงไว้ใส่น้ำจิ้มนะเจ้า แล้วก็จะมีพริกขี้หนูตัวเนาะ ก็เอามาซอยซับไว้อย่างนี้นะเจ้า ส่วนที่จะเอาไปปั่นเราก็จะหั่นเป็นแว่นๆเตรียมไว้เรียบร้อยนะเจ้า ก็เดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มเนาะ ก็จะใช้พริกจินดาแดงนะเจ้า ขิงแก่ อัตราส่วนผสมต่างๆแม่ต้อมลงไว้ที่ใต้คลิปนะเจ้า สามารถเข้าไปดูได้เลย กดตรงชื่อคลิปได้เลยนะเจ้า สำหรับช่อง YouTube เนาะ ใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปเลยเจ้า แล้วก็ปั่น ปั่นให้ละเอียดเลยนะเจ้า เสร็จแล้วเราก็จะเคี่ยวน้ำจิ้มเราเนี่ยให้มันมอกเดือดหน่อยๆเนี่ยนะเจ้า พอเดือดดีแล้วเราก็จะพักไว้ให้เย็นก่อนที่จะเก็บใส่กระปุกนะเจ้า อ่า ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะเจ้า เราจะใช้ไฟกลางในการทอดไก่ พอน้ำมันร้อนแล้วเราก็จะเอาไก่ที่เราหมักไว้น่ะลงไปคลุกแป้งทอดกรอบแหมรอบหนึ่งนะเจ้า แล้วก็จะสลัดแป้งออกก่อนที่จะเอาลงทอดในน้ำมันนะเจ้าเราจะทอดใช้ไฟกลางในการทอดไปเรื่อยๆนะเจ้า จนกว่าจะเหลืองตึงสองด้านเนาะเวลาขายก็ทอดโชว์ไว้ในตู้สักหน่อยหนึ่งนะเจ้า มอกปอขายเนาะ หลังจากที่เหลืองได้ตี้แล้วเราจะเร่งไฟเป็นไฟแห้งเพื่อไล่น้ำมันออกนะเจ้า แล้วก็ทอดต่อสักกำหนึ่งแล้วก็ค่อยเอาไก่ขึ้นนะเจ้า สูตรนี้ไก่จะบ่อมน้ำมัน แล้วก็กรอบนาน รสชาติดีนะเจ้า อ่า เสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วเราก็เปิดร้านขายได้เลย แม่ต้อมคำนวณต้นทุนวัตถุดิบในการทำวันนี้นะเจ้า ตึงหมด สองร้อยห้าสิบ บาท ถ้ารวมค่าใช้จ่าย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะตก สามร้อยสิบสาม บาท ตักได้ สิบสามถึงสิบห้า ถ้วยนะเจ้า ต้นทุนถ้วยละ ยี่สิบสี่ บาท ถ้าเราขายบวกกำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะต้องขายถ้วยละ สามสิบหก บาท ซึ่งปกติแล้วร้านเปิ้นก็จะขายกันที่ สี่สิบ บาทเนาะ สิบสามถึงสิบห้า ถ้วยที่แม่ต้อมว่านี่คือใส่แบบนักขนาดเลยนะเจ้า แต่เวลาขายจริงๆก็อาจจะตักได้นักกว่านี้ นี่นะเจ้า ดอกกินกันได้ตึงบ้านเลยนะเจ้า เยอะเตื้อหนึ่งนี่นะอ่า ลองเอาไปทำกินกันดูนะเจ้า ใครจะทำขายก็สามารถทำขายได้เลยนะเจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องปลูกปรุงกินกับแม่ต้อมตัวนะเจ้า แล้วปะกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีเจ้า